ตรเสร็จปุ๊บนั่งแท็กซี่ฝนยังไม่ตกแต่พอใกล้ถึงเลี้ยวโค้งเข้ามอเกษตรปุ๊บฝนตกตกทันทีเอ้ย ตกทันทีแล้วก็คือยังไงแล้วก็คือเปียก ตอนนี้ก็คือชุ่ม ชุ่มฉ่ำเลยยังไงไม่พอเรียกรถแท็กซี่ไม่ได้เรียกแท็กซี่ไม่ได้แล้วก็แบบเอ้าทำยังไงเลยวะแล้วก็เราก็เลยเดินข้ามถนน ขึ้น BTS เดิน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 เสร็จปุ๊บ มีแท็กซี่คันหนึ่ง ขับมาเร็วมาก วุ่น แล้วน้ำก็กระเด็นเข้ากล้วย กระเด็นเข้าอย่างนี้เลยแล้วหนูก็แบบ ก็คือที่เปียกอะเปียกเพราะฝนแล้วไม่พอเปียกเพราะน้ำข้างถนนคือแบบอีแท็กซี่ อยากจะด่าแล้วมันก็ขับเร็วมากก็วุ้มไปเลยแล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็มารอตรงที่ป้ายรถเมล์ หลบฝนแป๊บหนึ่ง มันมีมาอีกละ วุ้มสองรอบ คือแบบ ขอบคุณนะขอบคุณ นี่กำลังระบายทุกเรื่องที่โดนน้ำอะ
โอ้ชิ
แท็กซี่สาดน้ำอะกำลังระบายทุกอยู่
แกห้องน้ำนี้มันมีที่เป่ามือไว้เลยซะแล้วหัว
จริงป่ะ
ใช่
เฮ้ยแห้งไหม
แห้ง
แห้งเลยเหรอ
แห้งเลย
จี้เดี๋ยวต้องไปไดผมบ้างแหละ
ของแท้
ตักละ ตักละ เอ้ย สวัสดีค่ะแม่